กราบสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับ Mr sone อีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน ก็สิมาเว้าเรื่องที่ว่าเป็นหยังคนลาว หรือว่าคนลาวเป็นหยังจึงมักมาเที่ยวไทย มักมาทำงานอยู่ไทยเป็นจำนวนหลวงหลายเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องนี้ ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Mr sone ด้วยเด้อทุกคนเด้อ โอเคเนาะ เฮาก็ไปฟังกันเลยเนาะว่าเป็นหยังคนลาวจึงมักมาท่องเที่ยวอยู่ไทย มาทำงานไทยเป็นจำนวนหลวงหลายเนาะทุกคนเนาะ หนึ่งนี่ก็คือว่าคนลาวนี่มาเที่ยวไทยเนาะทุกคน เพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวอยู่ไทยนี่มีที่สวยงามหลายแหล่งเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดให้คนลาวนี่เฮามักมาท่องเที่ยว และอีกอย่างหนึ่งก็ประเทศไทยกับประเทศลาวก็เป็นประเทศที่ใกล้เคียงกันนะทุกคน และเมื่อคนลาวเฮามาท่องเที่ยวอยู่ไทยแล้วเนาะทุกคน เฮ็ดให้มีแนวคิดอยากมา อยากทำงานอยู่ไทยเนาะทุกคน เขาเจ้าก็เลยทำงานอยู่ไทยไปอีกจำนวนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ทำงานอยู่ไทยอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากประเทศลาวมาเที่ยวอยู่ประเทศไทยอีกจำนวนหนึ่งเนาะทุกคน นอกจากนั้นแล้ว ที่เฮ็ดให้คนลาวอาศัยอยู่ประเทศไทยนานนี่ก็คือว่า การสื่อสารระหว่างภาษานี่เนาะทุกคนเนาะ ภาษาไทยนี่คนลาวสามารถเว้าได้เนาะทุกคน ภาษาไทยนี่คนลาวเฮาก็สามารถเว้าได้เป็นจำนวนหลวงหลายเนาะทุกคน จึงเฮ็ดให้ว่าคนลาวนี่สามารถอยู่ประเทศไทยได้นานนะทุกคน แล้วก็คนไทยบางจำนวนนี่ เขาก็สามารถฟังภาษาลาวออก บางเทื่อนี่เฮาเว้าลาวออกไปเนาะ เขาก็สิสามารถฟังหรือว่าเว้ากับเฮาได้เนาะทุกคน อีกอย่างก็คือว่าคนลาวเฮาก็เว้าภาษาไทยได้เนาะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็ภาษาไทยกับภาษาลาวมันก็คล้ายเคียงกัน หรือว่าคนลาวกับคนอีสานนี่ก็ อิหยัง สำเนียงภาษานี่เขาเจ้าเว้าคล้ายคือกันเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าเวลาเฮาเว้าลาวกับคนอีสานนี่ คนอีสานเขาก็เว้า หรือว่าเว้ากันได้ เว้ากันรู้เรื่องเนาะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการกินอยู่ก็คล้ายคือกันเนาะ ประเพณีระหว่างไทยกับลาวก็คล้ายคือกัน นับถือศาสนาพุทธคือกันเนาะทุกคน นี่แหละเนาะทุกคน สำหรับนี่เนาะทุกคน ที่เฮ็ดให้คนลาวเข้ามาท่องเที่ยวอยู่ประเทศไทย หรือว่าทำงานอยู่ไทยเป็นจำนวนหลวงหลาย อย่างแรกก็คือว่าคนลาวเฮามาเที่ยวอยู่ไทย เพราะว่าอยู่ไทยนี่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามหลายนะทุกคน หลังจากนั้นก็เฮ็ดให้เขาเจ้าน่ะมีแนวคิดอยากเฮ็ดงานอยู่ไทย อยากทำงานอยู่ไทยเนาะทุกคน จึงเฮ็ดให้เขาเจ้านั้นอาศัยอยู่ไทยได้นาน แล้วก็เป็นจำนวนหลวงหลายเนาะ และการสำเนียงการเว้า การปากเว้าภาษาเนาะทุกคน การเว้าการจาสำเนียงกะระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยกะคล้ายคือกัน จึงเฮ็ดให้การเป็นอยู่ของคนลาวในประเทศไทยน่ะง่ายทุกคน นี่เนาะทุกคนสำหรับการที่คนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยหรือมาท่องเที่ยวอยู่ไทยก็ญ้อนสาเหตุนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าก็คือว่าการเว้าการเป็นอยู่นับถือศาสนาก็คล้ายคือกัน คนลาวกับคนอีสานก็เว้าสำเนียง การเว้าภาษาก็คล้ายคือกัน การกินอยู่ก็คล้ายคือกันทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะจึงเฮ็ดให้คนลาวน่ะอาศัยอยู่ประเทศไทยได้นาน โอเคเนาะทุกคนนี่ก็คือว่าสาเหตุที่คนลาวมาไทยมาทำงานอยู่ไทย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่มักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ข้อยเด้อโอเคครับทุกคนก็พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ